พรีวิวก่อนเกมบิ๊กแมตช์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สำคัญมากต่อการลุ้นแชมป์ของทั้งสองทีม มาดูฝั่งของบุรีรัมย์กันก่อนครับ 11 ตัวจริงที่คาด ผู้รักษาประตูน่าจะใช้ศิวรักษ์เทศสูงเนิน แบ็กซ้ายธานิบาส แบ็กขวาน่าจะใช้นฤบดินทร์นะครับกัปตันทีม คู่เซนเตอร์เป็นคิมมินยอกจับคู่กับยอนสคู คู่กลางธีราทรบุญมาทันคู่กับคาเนสดูกาว ตัวรุกจะมีโกรันคาวสิทธิ์ ธนกิจโชคเมืองปัก และสุภชัยใจเด็ด หน้าเป้ากรีเยเม่บิโซลี ฟอร์มในลีก 5 นัดหลังสุดของบุรีรัมย์นะครับ ชนะ 5 นัดติดเลย แต่เกมล่าสุดของบุรีรัมย์เรียกได้ว่าช็อกทั้งประเทศเลยนะครับ ด้วยการแพ้บางกอก FC ทีมจากที3ด้วยสกอร์ 5-4 ในถ้วย FA คัพ มาฝั่งของ ทรูแบงค็อกกันบ้างครับ 11 ตัวจริงที่คาด คือ ผู้รักษาประตู ปฏิวัติคำใหม่ แบ็กซ้ายพีรพัฒน์โนชชัยยา แบ็กขวานิติพงษ์เสลานนท์ คู่เซนเตอร์เป็น เอเวอร์ตัน กอนซาเวส จับคู่กับสุพรรณทองสง ตรงกลางมีวีระเทพป้อมพันธ์ ทศวรรษ และปกเกล้าอนันต์ แดนหน้ามีมาห์มุดเอด วิลเลียนโมต้า และลูกรัฐภูมิจันทึก ในลีก 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ แถมในเกมล่าสุดใน FA คัพ ทรูแบงค็อกเสมอ 2-2 กับสงขลาทีมจากที3จนต้องยิงจุดโทษชนะไป 4-5 เป็นเกมที่สำคัญมากๆของทั้งสองทีม ถึงฟอร์มทั้งคู่จะเป็นยังไงก็ตามผมว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุก ทั้งคู่น่าจะต้องใส่กันเต็ม โดยส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะ และน่าจะเสมอที่ 2-2 คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ